วยล้นฟ้าเด้ บ่เอาเด้แบบ คำว่าซ่อยเฮาหาได้ เฮาหาได้ เฮามีในครอบครัวเฮาแล้ว เฮาสามารถซ่อยเหลือผู้นั้นผู้นี้ได้ เฮาก็จั่งค่อยซ่อย นั่นเขาจั่งค่อยเอิ้นว่าทำบุญแท้ คันทำบุญแบบให้เขามาลงทุนนำเฮา เท่านั้นหมื่นเท่านี้แสน สิได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ โอ้ย เซาโลด เอาเงินไปตกเบ็ดซะก่อน สั่วสิได้เงินมา มันยาก นี่ล่ะ เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินก็ง่อมแง่มตามภาษาเฮานี่ล่ะ เห็นบ่นี่ เว้าบับๆ อยู่นี่ เงินหายากคือหยังอยู่ป่าหมากเหย้า ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้น อย่าไปเกิดความโลภมาก โลภมากมันบ่ดีดอกพี่น้อง เกิดกิเลส คนต้มเฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิหาเงินมาแต่ไสเด้ ผู้เขาต้ม อย่าสะว่าเขาเหลือโตนคนเด้อ เซาโลด บ่เหลือโตนดอก อันเขาคือกันกับเขามาหลอกพ่อประเด็นนั่นน่ะ เขาวานไว้จะว่าจักปี เขาเฮ็ดให้เห็นว่า อู้ เห็นบ่บ้านนั่นเพิ่นรวยแล้ว เพิ่นได้มีรถขี่ จั่งซี้แล้วเห็นบ่ดอกเบี้ยดอกนั่น ขึ้นมาวือวือวือ เห็นบ่นั่นก็ความอยากรวย อยากมีความสุข อ้าว แล่นไปเฮ็ดนำกัน ผลสุดท้ายได้หยัง บ่ได้หยังจักแนว ได้แต่ความผิดหวังกับความว่างเปล่า มีหยังเกิดขึ้นนะ ได้ดีผู้ใด ได้ดีผู้พู้นล่ะ ผู้เป็นเอกพู้นล่ะพี่น้อง อันซุมหางปลายก็ส่ำนั่นน่ะ บ่ได้หยังดอก เฮาเสียทรัพย์สมบัติไปซื่อๆ บ่มีหยังเกิดขึ้นดอก เฮาหาได้ เฮายังค่อยได้กิน หาส่ำใดก็กินส่ำนั้นน่ะ อย่าเกิดความโลภมาก โลภก็บ่ดีดอก คันเฮานั่น เฮาอยู่ในศีลกินในธรรมเอา ครอบครัวโดนต้มอย่าว่าจักเทื่อ ถูกต้มมาจักว่าจักรอบแล้ว ครอบครัวผู้ข้า จนวินมองเนาะ จนอีพ่อตาย ตายก็บ่ได้หยังเกิดขึ้นเลยพี่น้อง จั่งซั้นล่ะ มีหยังก็เอาไปบ่ได้ เอาไปได้ตั้งแต่ร่างกายเฮาแล้วเขาเผาให้เฮา บ่ได้หยังเกิดขึ้นดอก ให้ความรัก ให้ความเมตตา ผู้ลางคนก็อยากฮ่างอยากมีหลายก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาจั่งซี้แหล้ว อยากได้เกิน เอาไปเอามาเลยติดหนี้ติดสินมารุมคุงพัง อันเฮาหาอันกินธรรมดานี่ แม่นเฮาเป็นหนี้ก็บ่เท่าใดเด้พี่น้อง เฮาเป็นหนี้ก็บ่เท่าใดดอก บ่คือกันกับเฮาไปคิดอยากอันโลภเอาอันนั้นอันนี้ เฮาหากินหาอยาก เฮามันเป็นหนี้เป็นสินธรรมดาไคอยู่เด้ คันเฮาบ่คิดอยากได้อยากเกินโตหลายมันก็บ่ดี คือเขามาชวนป้าเดือนไปลงทุนอันนั้นอันนี้ล่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่านั่นค่านี่สารพัดแต่สิมาเกลี้ยกล่อมป้าเดือนไป เดือนบ่เอานำดอก เหี่ยบ่ตกยางบ่ออกดอกเงิน มันจั่งค่อยได้ บ่ซั้นบ่ได้ดอก พุ้นน่ะ ฟ้าฮ้องบึ้มๆ แล้วฝนสิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกมาอีก ฟ้าฮ้อง มื้อนี้นกกันกาเว้าคือหาวคักแท้บุญ ฮ้องอยู่เบิดมื้อ เบิ่งแหน่พี่น้อง